คือปีหนึ่งนี่เราจะเน้นทับกี่เชือก คือสอบถามจากพ่อพันธุ์จริงๆเลยนะครับนี่อ่ะ
ก็ ก็เอาตามฤดูที่เขาขึ้นเลยครับไม่ได้บังคับ
อืม
คือเอาตามที่
เขาถนัด
ถนัดอยากขึ้น
อ่ะครับผมพบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีควันหง
ครับ
เออสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราพามาอัปเดตอาการตกมันของ พลายโชคชัย แห่ง แห่งแห่งย่านนี้นี่ คาดว่าตกมันนานกว่าเพื่อนเลยนะครับ เอฟ ซี อ๋อสวัสดีครับพ่อรูปรอ กี่เดือนแล้ว
เข้าหกเดือนนี้ หกเดือนนี้
เร็วจังเลย
ไม่เร็ว
เร็วมากเลย
เมียตัวเมียหลายเชือกแล้วครับ
เอาจากแม่แป้งน้ำนี่มากี่เชือกแล้วจากนั้นมา
แมงลำก็ สี่เชือกแล้วมั้งครับ
สี่เชือก ในระยะเวลาหกเดือน
ครับ
ก็มาสี่เชือกแล้ว
ครับ
สำเร็จทุกเชือก
ครับเชือกครับ
สำเร็จทุกเชือกนอกนอกจากแป้งน้ำได้น้อยหน่อย
น้อย ไม่สำเร็จสองเชือกเหมือนกันครับ
อ๋อ
ได้ สามเหมือนกัน
ได้สาม
ครับ
ก็เขาเรียกยังไงอ่ะ มันแล้วแต่ดวงเนาะ
ครับ
ของพวกนี้เนาะฟันหงเนาะ ก็แล้วแต่วาสนาเลยนะครับ
ไม่ได้บังคับครับเขาอยากขึ้นก็ให้เขาขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเราไม่ได้มัดอะไรนะครับคือเราปล่อยไว้เลย ปล่อยให้ขึ้นเลย
ครับ
ก็ได้ก็คือได้
ครับ
ได้ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ แต่ตกมันหกเดือนนี้ก็ถือว่า นานพอสมควร อายุแค่
ยี่สิบ
ยี่สิบปีเต็ม ยี่สิบปีเต็มนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ใช้ได้เลย นานตกมันนาน มีข่าวดีหรือยัง กี่เชือกแล้ว ที่ทับทับปีที่แล้ว
ก็มีบ้างแล้วครับสองสามเชือก
อ๋อ คือปีหนึ่งนี่เราจะเน้นทับกี่เชือก คือสอบถามจากพ่อพันธุ์จริงๆเลยนะครับนี่อ่ะ
ก็ ก็เอาตามฤดูที่เขาขึ้นเลยครับไม่ได้บังคับ
อืม
คือเอาตามที่
เขาถนัด
ถนัดอยากขึ้น
อ๋อเราเราไม่จำกัด
ครับ
คือเขาอยากขึ้นเชือกไหนก็ให้ขึ้นเลย
ครับถ้าเชือกไหนเขามาหาเขาก็อยากขึ้นก็ให้ขึ้นเลยอย่างนี้นะครับ
อ๋อ เพียงแต่เราไม่คือเราไม่ไม่ไม่ได้บังคับ
ครับ
อืม แต่ส่วนมากปีหนึ่ง เราจะทับได้ประมาณ ปีหนึ่ง
ก็แล้วแต่ครับเพราะว่ามันตกมันกี่ประทับเนี่ย ช่วงตกมันนี่แหละครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ตกเขาก็ไม่ขึ้น
ก็น่าจะประมาณสี่ถึงห้าเชือกได้
ครับ
ปีหนึ่ง
อันนี้ก็ถอยถอยบ้างแล้วครับไม่อยาก
คือเรา เราทับ เป็นประจำประจำทุกปีนี้มีเปลี่ยนไหม
ที่ใช้ครับ
ใช่
ก็เปลี่ยนเล็กน้อยครับแต่เราต้องจูนเอากับเขาเข้ากับเขาให้ได้
นิดหน่อย คือจูนนี่คือหมายถึงเราต้องเอาแบบสไตล์เดิมๆใช่
แต่เดิมๆอย่าให้เขาเปลี่ยน
สไตล์ของเรา
ครับ
สไตล์ของควาน
ครับ
อ่าคือถือว่าสูตรไทยสูตรมัน
ครับ
คือเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวควานเลยนะครับ ที่เขาเลี้ยงช้างไม่เหมือนกัน
ครับ
บางเชือกเขาก็อีกแบบนึงเนาะ
ครับ
ของเราก็อีกแบบนึง แต่ของเราคือตกมันบ่อย
บ่อย
บ่อยเราก็ต้องระมัดระวังที่สุด
ครับ
นี่นะครับ ควานหงนะครับ ก็ถือว่า สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดคือ ช้างตกมันนี่ทับได้เนาะควานหงเนาะ ก็ถือว่าพ่อพลายโชคชัย ดี ดีพอประมาณ
ครับผมว่าดีเลยเอาแค่
เขาเขาเรียกว่า
ได้ครับ
ไม่ไม่ถือว่า เป็นเขาเรียกภาษาไทยคือ ธรรมดาปกติอืมเอาแบบปกติ
ครับ
ไม่ถือก็ดีมากแค่ปานกลางใช่ไหมครับ
ครับ
ปานกลาง
ไม่ไม่ ขอให้ดีปานกลางงี้ตลอดไปเลยครับ
อ่าดีปานกลาง สม่ำเสมอเขาเรียกว่าสม่ำเสมอ
ครับ
คือสม่ำเสมอนี่คือเวลาตกมันนี่ทับได้นะครับ คือให้เป็นแบบนี้ทุกปีทุกปีเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งทับได้ประมาณสี่ถึงห้าเชือกนี่ถ้าติดก็ ประมาณสองถึงสาม
สามครับ
อืม อันนี้คือแล้วแต่ฮอร์โมนเขาเข้ากันเนาะ
ครับ
เราเลือกไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่เราเลือกไม่ได้ว่าจะติดคือขึ้นเลยคือติดเลยนี่เราเราไม่เน้นนะครับ คือแล้วแต่วาสนาเหมือนกันนะครับอันนี้คือ
แล้วแต่วาสนาดวงชะตาเราสมพงษ์กันอย่างนี้
ใช่ครับผม คือตอนนี้นี่ มีลูกประมาณ หกเชือกอ๋อ หกเชือกนี่เป็นพลาย
หลายซี
พลายชีเลยอู้
ครับ
<laughs> แต่ผมเห็นน้องวายุเหมือนจะมีงานนะ
ครับ
ใช่ไหม
ก็คิดว่างาน
เนาะ ผมว่าผมว่างานนะครับ เพราะว่าผมเห็น ผมไม่ได้เห็นหลาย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 เดือน ผมไม่เห็นวันนั้นเอองาโผล่ แล้วมีอีกอีกที่ไหนบ้างของใครบ้าง
บ้านตะพิษเชือกหนึ่งครับแล้วก็เด็กวัดเด็กวัดต้องใช้จะโดนอ่ะ
สุขเรวัดโดโดแน่นอน วันอาทิตย์นี่เป็น
ตอกแตกตัวเมีย
ตัวเมียอืม อันนั้นทับกี่ครั้งครับตอกแตกเนี่ย
แตกแปดครั้งครับ
แปดครั้ง
คือตัวเมียไม่ให้คือ
คือไม่ให้เลย
ครับ
แค่แปดครั้งเลย
ครับ
ส่วนมากนี่จะทับให้กี่ครั้ง
ก็อย่างมากก็เจ็ดครั้งครับ
อ๋อคือ
ว่าทับเยอะ ก็ไม่ติด ก็มีครับผมเลยเคยทับมาแล้วครับ
อืม
เพราะว่าทับเยอะๆจะติด
กำหนดของกำหนดของเราคือแค่เจ็ดครั้ง
ครับเจ็ดครั้งถ้าติดก็ติด
ติดก็ติด
ครับ
ไม่ติดก็ซ้ำได้
ซ้ำได้ครับ
อืมซ้ำได้ครับ ก็มี เอฟ ซี ถามว่าเราทับนี่ เราต้องเสียไหมเสียเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้อยู่ที่เราเจรจากัน
ครับ
คือเราต้องเจรจากับทั้งตัวผู้กับตัวเมีย
ครับ
เราต้องมาคุยกันก่อนก่อนทับนะครับ คือยังไงยังไงเราต้องมาคุยกันก่อนเหมือนกับสัญญาเขาเรียกว่าสัญญาใจ
ครับ ครับ
สัญญาใจนะครับ แต่คนบ้านเราก็ดูแล้วเนาะ
ครับ
รู้ใจกัน คนบ้านเราครับ ไม่เป็นไรครับ สัญญาใจ ก็ต้องมีบ้างแหละครับเล็กๆน้อยๆค่าครูเนาะควานหงเนาะค่าครู
เหมือนทับวัวทับควายแหละครับ
เหมือนกันครับ เป็นค่าครูครับ เป็นค่าครู ถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่าไง
อะไรครับ
ถ้าโยกอย่างนี้
ก็โยกปกติ <chuckles> ครับ
เป็นเป็นเป็นปกติของเขา โยกฟังเรา
ครับ <chuckles>
<laughs> โยกฟังเรา <laughs> ดูนะครับ
ฮะ เออ
ก็ดีหน่อยคือเขาเขาไม่ค่อยกระโดดใส่เนาะผมว่าเนาะใช่ไหม
ครับ
ตามที่ผมสังเกตนี้เขาไม่ค่อยโดดใส่นะครับ ก็
คือเขาจะอย่างมากก็แค่ทำมืออย่างงี้
ทำมือใส่เฉยๆ
ครับ
ก็ถือว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่
ครับ
กับเพื่อนกับฝูงก็ถ้าไม่ตกมันก็ธรรมดานะครับเอฟ
ธรรมดา
ซี ถ้าตกมันแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
โอ้ ผมไม่ได้เอาไปใกล้หรอกครับ <chuckles>
นิ นิสัยไม่เหมือนนิสัยช้างตกมันนี่อ่าปกติแล้วนี่ ถ้าช้างตกมันจริงๆนี่ส่วนมาก ส่วนมากเลยนี่ควานจะเข้าไม่ได้นะ
ครับ
จริงๆนะ อันนี้คือพูดจากประสบการณ์ที่ผมเคยเห็นเลย ส่วนมากส่วนส่วนมากเลยนี่ ควานจะเข้าไม่ได้ ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเข้าได้เนาะ
ครับ
แต่สำหรับโชคชัยนี่เข้าได้สบาย
ก็ได้สบาย
เข้าได้แล้วก็แก้ได้ด้วยนะครับ
อันนี้
ในระยะเวลาหกเดือนนี่ มีผิดปกติอะไรไหมแต่ละเดือนละเดือน
ก็ผิดบ้างครับ บางทีเขาตึงมาก ก็ปวดหัวมาก บางทีเขาก็มองเราบ้างอะไรบ้าง
อื
แต่เรารู้ว่า
ม
เออ ช่วงนี้เขาปวดหัวแรงเราก็อย่าเข้า
อืม
เราก็ต้องสังเกตเอาอย่างนี้ครับ
เรื่อยๆเพราะเรานอนกับเขาอยู่ประจำนะครับ
ครับ
อืมก็วันไหนที่เขาตึงมากๆเออเราก็อยู่เฉยๆแล้วก็นิ่งๆไปเนาะ
อืม เราก็ไม่เข้า ครับ
เราก็ทำเหมือนไม่รู้แต่แต่แต่สายตานี่เรามองเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้ ครับ มองครับ
ใช่ครับ ควานช้างถ้าควานช้างอยู่ด้วยกันประจำนี่ จะรู้ เพราะว่าเขามายังไงเขามารูปแบบไหนนี่เรารู้แล้วนะครับ รู้ไส้รู้พุงกันแล้ว คือเราอยู่ด้วยกันนี่ก็หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
เกินสิบได้ยัง
เกินแล้วครับ
เกินสิบปีแล้วนะครับนี่เกินสิบปีนี่รู้ใจนะครับ
รับต่อมาจากคุณพ่อครับ
อืมก็อยู่ผมก็เคยเห็นนะครับ นี่พระโชคชัยตอนเด็ก
เด็กขี้เหร่ครับ
โอ้ไม่คิดว่าโตขึ้นมาจะรูปหล่อขนาดนี้เลยเนี่ย งาเขาก็ออก
สั้นๆครับไม่ยาวครับ
สั้นๆเนาะ สั้นๆเล็กๆเนาะ
ครับ
ตัวเขาก็จะป้อมๆท้องใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับ
โตขึ้นมานี่โอ้สูงสูงยาวเขาดีเลยนะครับ เอฟ ซี ก็เหมือนผมกับพี่แก้วแหละครับมายังไงก็รู้ใจครับ นิสัยยังไงก็รู้ใจครับอันไหนชอบอันไหนไม่ชอบเรารู้หมดเนาะ โอเคครับผมก็วันนี้เรามาอัปเดต อาการตกมันของพลายโชคชัยมีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับฝากช่องโชคชัยแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ครับผมนี่ครับก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ไปติดตามช่องพลาย
โชคชัยแฟมิลี่ด้วยนะครับ
โชคชัยแฟมิลี่ด้วยนะครับก็ตอนนี้ sub เท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ยไปไม่ถึงไหนเลยไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่แต่กับหลักไม่ได้อัปเดตไปไหนเลย
<laughs> ก็
แม่แม่ควานก็บอกว่าโอ้ยไม่รู้จะถ่ายยังไงอยู่แต่กับหลักครับว่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับ ก็วันนี้ อย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบแล้วก็ช่อง โชคชัย
แฟมิลี่ครับ
แฟมิลี่ด้วยนะครับวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม
คร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ